อโยก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมลักกี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft กับเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Lifeboat มินิเกมที่มีชื่อว่า Survivor Game อ่าก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่แบบว่ายังไง อ่าไม่ได้อัดคลิปตั้งนาน อ่าก็บังเอิญว่าตอนนั้นพอดีเป็นไข้ขึ้นสูงมาก แล้วก็เป็นหวัด ก็เลยทำให้อัดไม่ไหวได้นอนโซมอยู่ที่บ้าน อืม ก็ไม่ได้อัดคลิปเผื่อไว้ วันนี้จะอัดเผื่อไว้สักสามคลิป แล้วก็จะเอาลงวันละคลิปกันแล้วกัน แล้วก็ผมจะมีโปรเจกต์ใหม่ที่มีชื่อว่า อ่า แปลว่าเอาตัวรอด ก็ไม่ต้องพูดมากอะไรกัน หนึ่งไปเลย อ่า ก่อนอื่นต้องหาดาบสักเล่ม เกาะสักเกาะสักนิดสักหน่อยก็ไม่มีอะไรเสียหาย โอ้ นี่มันดีมาก ต่อไปก็ขอดาบ ไม่มีใครตามมาก็เป็น อือฮึอ่าแค่นี้เนี่ยนะ ขอข้างบนให้มีดาบก็แล้วกัน ไม่มีกุ๊กกีดอือฮึโอ้แทง นี่ สามารถต่อสู้ได้แล้วพวกเรา อืม ก็แถวนี้ก็ไม่ค่อยสำรวจ ก็สำรวจนิดๆหน่อยๆคงไม่เป็นไร ไฟเยอะมาก จะมีกล่องไหมนะ เออเจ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 ออืมไม่มี ไม่มีกล่อง ขึ้นไปอีกนิดก็แล้วกัน ไม่มีแล้ว ลงไป อืม ถ้าอ่าแหลกหรือว่าอะไรก็ขออภัยนะครับ ก็เพราะว่าแบบว่าปรับให้เป็นภาพชัดกว่าเดิม เลยทำให้แหลกนิดๆหน่อยๆ หรือว่าเยอะ ก็คอมเมนต์กันด้วย เกาะนายหนาจังน่าน่าจะฟันอีกสักครั้งสองครั้งน่าจะ เดทแล้ว จบ เชี่ยแหลก หาย ช่างปล่อยเข้าไป ปุ๊บปุ๊บฆ่าฆ่าฆ่า yes เกือบไปแล้วเรา โอ้ ปุ๊บ ก็ขอบคุณสำหรับดาบเล็ก ฮ่าฮ่า อยู่อีกหนึ่งคน จะว่าไปรองเท้าก็ ไม่มีรองเท้าดีๆเลย เหลือแปดคนงั้นเหรอ เจ็ด คิวกันเร็วมากผ่านไปแค่สี่นาทีเอง ถ้าเสียงอะไรก็ขออภัย จ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มีอยู่หนึ่งคน เออเจอ กล่องมันรีแล้วโอ้โห ก็เกลียดพวกไซมอสหรือว่า ประเภทพวกอย่างนี้เกลียดโคตรๆถ้าพูดเบาไปก็ขออภัยนะครับเพราะ หวัดก็ไม่หายดีอะไร อืม จุ๊บปุ๊บ โอ้ เก่งอยู่นะเราเนี่ย เหลือกี่คนห้า ก็อยากได้ไดมอนด์สักเม็ด อาจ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 า ไม่มี คนก็ไปซ่อนที่ไหนกัน อาหาร ตอนนี้ต้องการอาหาร ถึงว่าจะได้ diamond มากที่สุด ขอ diamond ขอร้องละ diamond โอ้ เหลือสี่คน ไม่มี diamond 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 โอ้ยอยากได้ diamond เว้ย อืม บางทีอาจจะพูดเบาไป บางทีอาจจะพูดแรงไป ดังไปก็ ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ เอ่อ เพราะว่า ไม่ค่อยมีแรง อ่า จุ๊บ มีอยู่หนึ่งคน เราจะไม่ถือดาบเหล็ก ไม่งั้นเขานึกว่าเราโหด แล้วก็จะไม่มาคิวกับเรา เอ้ยเช็ด diamond diamond ภารกิจตามล่าหา diamond เราต้องตามล่าหา diamond ให้ได้ ต้องพูดแบบว่ามีชีวิตชีวาสักหน่อย เฮ้ย เหนื่อยจังเรา ไม่มีคน ฮึบ เชี่ย โอ้ very good เชี่ย แค่นี้ก็ โหดมาอีกขั้นหนึ่ง มีอยู่หนึ่งคน แต่ว่าเรายังไม่เห็น เห็นแล้ว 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 คิดจะวางเค้กเหรอ เชี่ยตีไม่โดน เชี่ย โอ้ เกือบไปแล้วเรา ประมาทไป เหลือสามคน อืม อาหาร สเต็กจะได้ดีกว่างั้นเหรอ ก็ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ <laughs> อีกคนไม่อยู่ เฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่า อ่ะอ่ะเชี่ยเชี่ย เชี่ยเฮ้ย เขาอยู่ไหน อะไรกัน ไม่ไม่ไม่ เป็นไปไม่ได้ อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ อืมก็สนุกดีถ้าใครชอบก็กดไลค์ชอบมากๆก็กดซับนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับบาย